นี่แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณชมพูนุช
แถวนี้เหรอคะคลองเนี้ยเขาจะเรียกว่าคลองแสนแสบอะค่ะ
ครับ นี่คลองแสนแสบอะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วบริเวณนี้เขาเรียกว่าเป็นถนนอะไรซอยอะไรครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าเขาเรียกกันในภาษาชาวบ้านก็จะเป็นคูซ้ายกับคูขวานะคะ ส่วนชื่อที่เป็นทางการก็คือประชาร่วมใจ
อืม
ห้าสิบห้า ค่ะ
ประชาร่วมใจห้าสิบห้า
ณจุดนี้เลยนะคะ
ณจุดนี้
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับณจุดนี้นะครับประชาร่วมใจห้าสิบห้านะครับเราจะได้มารู้เรื่องราวนะครับของการเลี้ยงจิ้งหรีดจากคุณชมพูนุชกันนะครับเลี้ยงอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไหนครับคุณชมพูนุชจิ้งหรีดที่ว่าครับ
ลองก้มดูด้านล่างสิคะ
โอ้โหจะมีแล้ว โอ้โห ในนี้จะบอกว่านี่คือจิ้งหรีดทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ เขาอยู่ในตู้ปลาแบบนี้เหรอคุณชมพูนุช
จริงๆแล้วเราสามารถเลี้ยงได้หลายแบบนะคะ ในอุปกรณ์ที่เรามีหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถที่จะ
อ่า
adapt มาใช้ด้วยกันได้เลยอะค่ะ
อื
เช่นตู้ปลาเนี้ยเลิกเลี้ยงปลาแล้วก็สามารถเอามาเลี้ยงจิ้งหรีดได้
ม
ลองดูใกล้ๆสิคะ
อ๋อ อ๋อไอ้ตู้นั้นน่ะผมพอเห็นตัวมันใหญ่ๆหน่อยตู้นี้นี่ไม่ค่อยเห็นเลยครับคุณชมพูนุช
ตู้นี้เขาเรียกว่าระยะที่เพิ่งฟักออกจากไข่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเราก็เลี้ยงมีหลากหลายรุ่นเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้การขายของเราเนี่ยมีหลากหลาย
อืม
แล้วก็มีขายอย่างต่อเนื่องค่ะ จำเป็นจะต้องมีแต่ละรุ่นเพื่อให้ป้อนกับลูกค้าได้เพียงพอค่ะ
อ๋อ แล้วจิ้งหรีดนี่คือเขาเอาไปตกปลากันอย่างเดียวเลยเหรอครับ
หลายอย่างนะคะ ทั้งบริโภค ทั้งตกปลา เอาไปผสมกับหัวเชื้อในการเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ
แล้วอย่างนี้เราไม่เป็นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรอ
จริงๆแล้วอะจิ้งหรีดเนี่ยมันเป็นอาหารนะคะ ถ้าเรามองในส่วนของอาหารอย่างเช่นหมูหรือไก่เนี่ยมันก็เป็นอาหารเหมือนกัน
อ
ค่ะ เพืราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่จะหันมาบริโภคจิ้งหรีดเยอะ
ม
เพราะว่ามันไม่มีไขมันนะคะ
อย่างจิ้งหรีดของคุณชมพูนุชที่เลี้ยงอยู่เนี่ยมันมีพันธุ์อะไรยังไงแบบยังไงบ้างครับ
ณ ตอนนี้ที่เลี้ยงอยู่เนี่ยจะเป็นพันธุ์ทองดำค่ะ
ทองดำอืม
ค่ะ เพราะว่าพันธุ์ทองดำเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ขายดีที่สุดอะค่ะ ที่คนนิยมบริโภคมากที่สุดค่ะ
อืม
ลูกค้าเนี่ย ส่วนใหญ่ที่โทรเข้ามาเนี่ยก็จะเรียกหาพันธุ์ทองดำ
ครับ
เราก็เลยเน้นที่จะเลี้ยงพันธุ์นี้ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างที่เขาเรียกกันว่าแมงสดิ้งแมงสดิ้งที่ผมเคยอาจจะมีโอกาสไปสัมภาษณ์มามันเหมือนกันไหมครับกับจิ้งหรีด
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคนละสายพันธุ์ค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่ามันเป็นจิ้งหรีดเหมือนกัน แต่ว่า
อืม
มันจะมีพันธุ์ทองดำ ทองแดง แมงสดิ้ง แล้วก็จิ้งโก่ง
โห
ค่ะ มันจะมีให้เลือกหลากหลาย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเลือกเลี้ยงในสิ่งที่คนนิยมกันมากกว่า
ถ้านิยมทานนิยมกินเนี่ยต้องทองดำ
ใช่ค่ะ
อืม
สิ่งที่ดีของพันธุ์ทองดำเนี่ยเวลาทานแล้วเนี่ยมันจะมีไข่เต็มท้อง
ครับ ไข่เต็มท้อง <laughs> โอ้ยตายแล้ว
จริงๆอยากจะบอกเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ทานแมลงมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่ว่า
อื ม
การที่เรารู้จักกับพันธุ์ทองดำเนี้ยเป็นเพราะว่าในส่วนหนึ่งของกิจกรรม
ครับ
To be Number One นะคะ ค่ะจึงทำให้เรารู้จักตัวนี้
อ๋อเป็นเกมที่สำคัญ แล้วแต่ละกล่องเนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับ ที่เราเห็นเต็มไปหมดเลยครับ
แต่ละกล่องเนี่ยมันก็จะแยกอายุของจิ้งหรีดนะคะ อย่าง อย่างตู้ใหญ่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็เป็น เอ่อ ระยะของการที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในการออกไข่ได้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะขายได้แล้วค่ะ
อ๋อ
คือโตเต็มที่แล้ว
แสดงว่าต้องมีโตเต็มที่ โตวัยรุ่น โตแก่ โตเล็กๆละอ่อนละอ่อนมีหมดเลย
มีหมดเลยค่ะ อย่างตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวที่
ไหนครับ อืบ
โตเต็มที่แล้วนะคะ
นี่เวลาเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ยเหรอครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเลี้ยงที่ไหนก็ได้นะคะ ที่มีหลังคาคลุมมิดชิดนะคะ
แต่จิ้งหรีดจิ้งหรีดเขาก็เสียงเพราะเนาะ
ค่ะ
โอ้
อย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่แก่เต็มวัยแล้วนะคะ ที่ขยับปีกอยู่เนี่ยเป็นวัยที่ผสมพันธุ์พร้อมที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ
อย่างที่เห็นที่ขันเนี่ยคือเขาลงไปวางไข่นะคะ
อ๋อที่ได้เห็นอยู่ในขันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาลงไปวางไข่
อย่างนี้เวลาที่เราจะเอาไปจำหน่ายจริงๆเนี่ย เราต้องจำหน่ายตอนที่เขาตัวเขาเต็มโตเต็มที่หรือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่อะครับ
เป็นวัยที่โตเต็มที่ค่ะ ประมาณประมาณ
แบบนี้
สี่สิบห้า วัน
อืม
ค่ะ
แบบนี้ใช้เวลาโตแค่ สี่สิบห้า วันเองแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่ารุ่นต่อรุ่นนี่ก็ขายได้เยอะเหมือนกันนะฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ รุ่นต่อรุ่นจะขายได้เยอะเลย อย่างเนี้ยค่ะ พ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราจะให้ไข่เนี่ยประมาณแค่ เอ่อ หนึ่งคืนกับ หนึ่ง วัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะจับขายเลย เพื่อให้เขามีไข่ในท้องอยู่
อืม
เวลาผู้บริโภคไป ไปทอดหรือว่านำไปขายเนี่ยลูกค้าจะได้ติดนะคะ
ติดว่าโอ้รสชาติมันไข่เต็มเลยอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะขายเราก็ต้องมีเคล็ดลับด้วยนะคะ
ว่า
ต้องอดอาหารก่อนนะคะ แล้วก็ให้เขาทานฟักทองอย่างเดียวเลย
ทำไมอะครับ
เพราะว่าฟักทองเนี่ยมันจะเป็นตัวเพิ่มความมันแล้วก็เพิ่มโปรตีนให้กับลูกค้าด้วย
อืมแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าตัวไหนเนี่ยท้องอยู่ไม่ท้องหรืออะไรเงี้ยเรามองจากลักษณะภายนอกอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ อย่างตัวที่ท้องอยู่เนี่ยก็ท้องมันจะเป่งนะคะ
เอาง่ายๆอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ถ้าหากว่าใครไม่เคยเลี้ยงก็คงไม่รู้ว่าไอ้ท้องคำว่าท้องเป่งเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวหนึ่งเนี่ยเขาสามารถจะขายได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ฟองเลยทีเดียวนะคะกว่าไข่เขาจะหมดท้อง
ไข่ออกมา อ๋อ
ค่ะ ถ้าเราปล่อยให้เขาไข่ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะไข่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราสามารถจะเก็บไข่เอาไว้เพาะพันธุ์รุ่นใหม่ได้เรื่อยๆเลย แต่ที่ไม่ให้เขาไข่นานเนี่ย
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวไข่มันจะหมดท้องแล้วเวลาขายเนี่ยลูกค้าจะกินแล้วมันจะไม่มันนะคะ
ก็ไม่ได้ราคาอีกอะคราวนี้ลูกค้าไม่ติดใจ
ใช่แล้วค่ะ
ตายแล้วเปลี่ยนเจ้าอื่นก็ไม่ได้นะ
เราก็ต้อง คำนึงถึงลูกค้าด้วยเวลาเขาไปทานแล้วต้องมีคุณภาพด้วยอะค่ะ
อืมแล้วเกิดถ้าเลี้ยงในภาชนะเนี่ยครับภาชนะอย่างนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
เขาถึงจะติด ปกติแล้วเนี่ยภาชนะแบบนี้เราจะเป็นภาชนะที่เพาะเอาไว้สำหรับการสอนสำหรับคนที่สนใจในการเลี้ยงนะคะ
เอาที่นี่เปิดสอนด้วย
ใช่แล้ว แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงขายจริงๆเลยจะเลี้ยงเป็นภาชนะเป็นตู้ไม้แบบนี้
อ๋ออันนี้เปิดสอน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดขายต้องตู้นู้น
ต้องตู้นี้เลยค่ะ
ขอดูหน่อยครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตู้ที่เพาะเลี้ยงตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็น เป็นตู้ที่เราเพาะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาขายได้ประมาณวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยเราก็จะขายแล้วค่ะ
อืม
นี่คือเตรียมตัวที่จะขายแล้ว
อ๋อแต่กลิ่นเกิดอะไรเขาก็ไม่มีแล้วเขาก็
ค่ะ
เป็นสัตว์ที่ไม่มีกลิ่นนะ
เพราะว่าเราปล่อยพื้นที่ให้เป็นที่โล่งๆด้วยค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยมีกลิ่น
อย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้รังไข่เราใช้เป็นพวกเศษไม้เศษอะไรมาวางทับๆๆกันอะไรอย่างนั้นได้ไหมครับ
จริงๆเราไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะรังไข่เนี่ยอายุการใช้งานมันนานมาก แล้วก็ราคาถูก
อ๋อ
แล้วก็ได้ผลผลิตสูงค่ะ ซึ่งถ้าเป็นไม้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการหลบซ่อนตัวเนี่ยไม่ค่อยสู้รังไข่ไม่ได้
สู้รังไข่ไม่ได้
ตัวนี้จะนิยมกันมากที่สุด
อืมแล้วอย่างอาหารนี่เราให้เขากินอะไรกันบ้างอะครับเจ้าจิ้งหรีดครับ
อาหารเนี่ยเหรอคะเอ่อจะให้หัวอาหารไก่นะคะ เป็นอาหารลูกไก่ ลูกไก่เล็ก
อืม
แล้วก็ให้ผักเสริม ผักเนี่ยเขาจะกินได้ทุกประเภทเลยที่คนกินได้
อืม
แต่ที่เห็นเป็นใบตองแบบเนี้ย
กำลังจะถามว่าเอาใบตองมาทำไมนะครับ
ใบตองเนี่ยเขากินได้ เพราะว่ามันเป็นผักที่อยู่ตามธรรมชาติ
อืมเขาก็กินใบตองเหมือนกันเนาะ
แล้วเขากินดีด้วยค่ะ
อย่างนี้เราต้องมีการแบบบำรุงเขาไหมเหมือนสัตว์ชนิดอื่นที่เราต้องมีวิตามงวิตามินเขาตัวอวบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็จริงๆแล้วเราจะเน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติมากกว่าค่ะ ให้กินผัก
อืม
ให้กินผักในส่วนมาก แล้วก็จะมีอาหารหัวอาหารแบบนี้ค่ะ
โห
เสริมไปพร้อมๆกัน
แต่น่าจะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะเพราะว่ารุ่นรุ่นหนึ่งแค่สี่สิบห้าวัน
ใช่ค่ะ คือ
แล้วไข่ตัวหนึ่งก็ได้เป็นพันๆฟอง
ใช่ค่ะ ธุรกิจตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยลงทุนน้อย แล้วก็ได้ผลผลิตตลอดเลย
อืม
ได้รายได้มาเรื่อยๆเลย
ใช้คำว่าตลอดเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ลงทุนแค่ห้าร้อยบาท
ลงทุนแค่ห้าร้อยบาทสี่สิบวันสี่สิบห้าวันเก็บผลผลิตสี่สิบห้าวันเก็บผลผลิต
ใช่ค่ะ
แล้วเขาขายกันกิโลยังไง
กิโลละสองร้อยบาทค่ะ
กิโลละสองร้อยบาท
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหากสมมติว่าลังเนี้ยเจ้าเจ้าใช้คำว่าลังเนาะแต่ตู้ตู้ตู้นี้เนี่ยจะได้ประมาณสักกี่กิโลครับ
ค่ะ ตู้นี้เนี่ยเคยทำได้สูงสุดนะคะสิบกิโล
ต่อสี่สิบห้าวัน
ใช่ค่ะสิบกิโล กิโลละสองร้อยบาทก็สองพันบาทค่ะ
สี่สิบห้าวันได้สองพัน
ค่ะ
ถ้ามีสิบตู้
สิบตู้
ก็สองหมื่น
ใช่ค่ะ ต่อเดือนต่อสี่สิบห้าวัน
สองหมื่นต่อสี่สิบห้าวันเพราะเท่าที่ผมเห็นนะครับคุณผู้ชมครับตู้ที่มีอยู่ตรงนี้ก็เกือบสิบตู้
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบห้าวันสองหมื่นก็เป็นรายได้ที่ดีนะโดยที่ไม่ต้องเอาใจใส่ดูแลอะไรมาก
ใช่ค่ะ ให้อาหารวันละเพียงครั้งเดียว หลังเลิกงานก็ได้ค่ะ
อืมแต่ว่าตลาดเขาไม่มีอิ่มตัวหรอครับว่าจิ้งหรีดเอาเราไม่ซื้อละเบื่อละอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
บอกตรงๆเลยค่ะว่าทุกวันนี้ไม่พอขาย ไม่พอขายนะคะ ลูกค้านอกโทรเข้ามาเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำทันนะคะ เพราะว่าเฉพาะคนรู้จักหรือว่าโรงงานใกล้เคียงเนี่ย
อ๋อ
สั่งล่วงหน้าออเดอร์ยาวไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ทำไม่ทันเลย
เวลาออเดอร์ยาวเขาออเดอร์กันเป็นเป็นยังไงเป็นปีหรือว่าเป็นไง
อ๋อ อย่างเช่น ประมาณเดือนสิ้นเดือนเนี้ย เราจะต้องมีประมาณสักอ่าเต็มที่เราจะทยอยขาย
ครับ
สัปดาห์ละสิบโลสมมุตินะคะ
สัปดาห์ละสิบโล
สมมุติว่าสัปดาห์ละสิบโลเนี่ยเขาก็จะโทรมาจองล่วงหน้ากัน ลูกค้าสัญจรทั่วไปก็ไม่สามารถซื้อได้แล้วค่ะตอนนี้
ครับ อืมนี่ถามว่าเรามีการจัดการที่ดีสิบลังสมมติมีสักยี่สิบยี่สิบตู้แล้วก็แบ่งช่วงเวลาจำหน่ายเผลอๆเดือนนึงอาจจะทำรายได้เป็นกอบเป็นกำได้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่สำหรับคนที่สนใจสามารถทำแบบนั้นได้ด้วย
โอ้น่าสนใจมากๆและที่นี่ของคุณชมพูนุชเองก็เปิดอบรมด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็เปิดสอนด้วยสำหรับคนที่สนใจ
แจ๋วมากๆเลยนะนี่เห็นตัวใหญ่ๆไปแล้วมีตัวเล็กๆให้ดูไหมครับ
มีด้านนู้นเลยค่ะ
ขอดูตัวเล็กๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
โอ้ยนี่ตัวเล็กนิดเดียวเองคุณชมพูนุช นี่กี่เดือนกี่วันนะครับ ต้องใช้คำว่าวันสิเนาะกี่วันนะครับ
รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ได้ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ
สอง
เราก็ยังคงที่เราก็ใกล้ที่จะเอาขันออกแล้วค่ะตอนนี้
โหนี่คือตัวเล็กๆเลย
ใช่ค่ะ
จริงๆถ้าหากว่าเราเลี้ยงทำเป็น ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องมีสักกี่ตู้แล้วก็ต้องแบ่งเป็นกี่รุ่นในการเลี้ยงอะครับคุณชมพูนุช
จริงๆแล้วอยากแนะนำนะคะว่า เลี้ยงตามกำลังของเราจะดีกว่าค่ะเริ่มเลี้ยงเริ่มศึกษาไปก่อนพอมันเริ่มอยู่ตัวคิดว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะขยายได้แล้วเนี่ย
อืม
เราค่อยขยายให้เต็มที่
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากได้รายได้เท่าไหร่ เราสามารถจะคูณจำนวนราคาที่เราขาย ค่ะ
อืม
เช่นเดือนหนึ่งเราอยากมีรายได้ขั้นต่ำสักหมื่นหนึ่ง
ครับ
เราก็เอามาหารจำนวนกิโล แล้วก็เอามาหารจำนวนตู้
อืม
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าตู้หนึ่งลังหนึ่งเนี่ยมันจะเต็มที่อยู่น่าจะสิบกิโลที่เคยทำได้เต็มที่
อืม ครับ เต็มที่ตีสัก แม็กซิมัม สิบกิโลต่ำสุดต่อตู้เนี่ยได้กี่กิโลครับ
แปดกิโลค่ะ
ก็เยอะอยู่ดีนะ
ก็เยอะอยู่ดี
เออต้องวางแผนให้ดีเลยทีเดียวแล้วปัญหาในการเลี้ยงจิ้งหรีดมันมีอะไรบ้างเลย
ค่ะ ปัญหาในการเลี้ยงจิ้งหรีดน้อยมากจะมีโรคก็จะเป็นโรคชนิดเดียวมันจะเป็นโรคเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหารนะคะ ถ้าเลี้ยงไม่สะอาดอะค่ะ
อ๋อ เราก็ต้องแบบว่าเคลียร์ทุกอย่างให้หมดเลยข้างใต้นี้ใช่ไหมครับใต้ถุนของเรา
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวางแผนให้ดีก่อนที่จะเลี้ยงต้องรักษาความสะอาดอย่างรุ่นนี้เนี่ย
โอ้ ครับ
ถ้าหากโตเต็มที่แล้วขายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยรังไข่เราต้องเอาไปตากแดดก่อน
แสดงว่าความสะอาดต้องมีความสำคัญมาก
ใช่ค่ะต้องเอาไปตากแดดก่อนถึงจะเอามาเลี้ยงรุ่นต่อไปได้
อืม อืมอันนี้ก็ต้องเป็นความใส่ใจซึ่งก็คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงสำหรับคนที่อยากจะทำจริงๆ
ใช่ค่ะ
เห็นและเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นทุนเพียงแค่ห้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ
แล้วจะสามารถเป็นแบบนี้ได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะอย่างลังเนี่ยก็จะเป็นไม้เก่าๆอะค่ะไม้เก่าๆที่เรามีอยู่แล้ว
อืม อืม
สังเกตได้ว่าตู้แต่ละตู้เนี่ยจะลักษณะของ ปริมาณตู้ความกว้างเนี่ยจะไม่เท่ากันเนื่องจากว่าเราก็จะเอาไม้เศษไม้ที่เรามีอยู่
อืม
เอามาต่อมาเติมแล้วมันก็สามารถเลี้ยงได้ปริมาณที่มากเองอะค่ะ
อ๋อต้นทุนแล้วเรื่องของสายพันธุ์อะไรต่างๆห้าร้อยบาทเนี่ยอยู่เลย
อยู่เลย
เออ
ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยซื้อเพิ่มเลยค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอ้โห เป็นยังไงนะครับธุรกิจนี้น่าสนใจไหมนะครับแต่ว่าเรื่องราวของคุณชมพูนุชเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีความเป็นมาที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเรามาคุยกับคุณชมพูนุชกันต่อเกี่ยวกับที่มาที่ไปนะครับว่าจากจุดเริ่มต้นมีความสนใจในการเลี้ยงจิ้งหรีดเนี่ยได้อย่างไรแล้วตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จไปขนาดไหนช่วงหน้าจะได้กลับมาติดตามกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเรื่องของคำถามนะครับที่ผมถามไปว่าจิ้งหรีดที่คุณชมพูนุชเลี้ยงไว้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าโตเต็มที่แล้วสามารถจำหน่ายได้ไอ้คำว่าโตเต็มที่เนี่ยจะต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วันถ้าหากว่ารู้คำตอบส่งมาได้ที่ สี่เจ็ดสี่ หกสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ไปฟังเพลงเพราะๆก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องราวของคุณชมพูนุชกันต่อครับ